อ่ะ จำไว้ว่าทุกคำที่ออกจากปากคุณเป็นการตอกย้ำว่าคุณเป็นใคร และต้องการอะไรมากขึ้น ใช่เช่นแปลว่าถ้าคุณต้องการอะไรมากขึ้นพูดสิ่งนั้นบ่อยๆ เช่น เอ่อ แล้วให้เช็คตลอดว่า ถามตัวเองเวลาคุณจะพูดเนี่ยอยากได้สิ่งนั้นเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คำนี้นะ keyword ถามตัวเองว่าอยากได้สิ่งนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า สมมุติว่าคุณพูดบอกว่า ว่าเดือนนี้เอ่อ เดือนนี้เนี่ย มีแต่ค่าใช้จ่าย พูดอยู่นั่นอ่ะเดือนนี้มีแต่ค่าใช้จ่ายเดือนนี้มีแต่ค่าใช้จ่ายทำไมค่าใช้จ่ายมันเยอะจัง คุณพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับตอกย้ำมาจักรวาลว่าโอเคมันจะโฟกัสแต่ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายแล้วมันจะเจอแต่ค่าใช้จ่ายไม่ยอม ไม่ยอมหยุดแต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นบวกทันทีทำยังไงมีวิธีทำยังไงเพิ่มรายได้ ทำยังไงทำให้ค่าใช้จ่ายน้อยลง ถ้าคุณพูดแล้วทำให้ยอดบรรทัดบรรทัดสุดท้ายเพิ่มขึ้นคุณพูดคำแบบนี้แล้วก็โฟกัสไปที่เรื่องแบบนั้นรายได้เพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายน้อยลงรายได้เพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายน้อยลงโฟกัสไปที่นั่นแต่ถ้าเกิดคุณพูดในแนวที่ว่า พูดในแนวที่แบบในความรู้สึกลบแล้วบอกค่าใช้จ่ายไม่ทำไมมีแต่ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายแล้วรู้สึกไม่ดีจักรวาลส่งค่าใช้จ่ายมาเพิ่ม ผมจริงๆเนี่ยเอ่อ เจอคนแบบนี้เยอะมากนะเพราะว่าเอ่อเวลาเขาโฟกัสผิดที่เนี่ยมันมันเวลาเขาโฟกัสแล้วไอ้ความรู้สึกที่ส่งไปจักรวาลความรู้สึกที่ว่า รู้สึกไม่ดีเนี่ยมันไปมันก็เพิ่มขึ้นอะไรที่คุณโฟกัสมันจะมันจะเพิ่มขยายขึ้น จำไว้นะครับ โอเค เวลาคุณพูด self talk ให้พูดคำ ให้ใช้คำปัจจุบัน พยายามนึกภาพสมมุติว่าแต่ก่อนผมว่าดูอ้วนนิดหน่อยใช่ไหมดูดูดูตัวใหญ่หน่อยดูแบบว่าเกิดน้ำหนักเกินหน่อยหนึ่งหกสิบแปดกิโลเอ่อหกสิบแปดบางทีก็หกสิบเก้า ผมจะพูดกับตัวเองเสมอ ฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันเป็นคนหุ่นดีฉันเป็นคนประเภทที่มีกล้ามฉันเป็นคนประเภทที่ หน้าตาหล่อฉันเป็นคนหน้าเด็กฉันพูดเราไม่ได้พูดฉันจะเป็นนะฉันเป็นฉันเป็นคนคนนั้นแล้วพูดกับตัวเองในกระจกทุกวันฉันเป็นแล้วนึกภาพตัวเองเป็นคนคนนั้นแล้วแล้วจักรวาลส่งเครื่องมือมาตลอดเลยนะทำให้ผมหน้าเด็กลงทำให้ผมดูหล่อขึ้นทำให้คนผมเป็นคนที่ หุ่นดีหุ่นดีขึ้นนะครับถ้าคุณไปดูรูปผมสามปีที่แล้วเนี่ยคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างมากหน้าก็แบบใหญ่ขนาดนี้เลยแล้วตอนนี้หน้าก็เรียวลงมาด้วยแล้วแบบวิธีธรรมชาติด้วยนะจักรวาลส่งคนมาช่วยนวดหน้าให้ส่งคนส่งวิธีการเช่นไปดัดฟันหน้าเล็กลงนี่แหละเป็น สิ่งที่ผมจะบอกพวกคุณว่ายังไม่ต้องไปห่วงเรื่อง วิธีการ แต่พูดไปก่อนเลยพูดเหมือนสั่งการอนาคตพูดเหมือนสั่งการว่านี่แหละว่าคุณเป็นพระเจ้าคุณอ่ะเป็นพระเจ้าหนึ่งองค์ที่แบบคำพูดทุกอันแม่งเป็นประกาศสิทธิ์หมดเลย คุณรู้ไหมไอ้สัจธรรมอันนี้มันอยู่ในตำรา เอ่อหลายเล่มตำราที่เป็นสัจธรรมหลายเล่มที่จำตายอายุประมาณพันปี สองพันปีนะคือมนุษย์รู้กันมาอยู่แล้วนะมนุษย์มันแต่ไม่ไม่ค่อยมีใครมา อะไรอะเวลาเขาสอนเรื่องศาสนากันเขาไม่ได้สอนกันแบบชัดเจนแบบนี้ไงเขาเวลาเขาสอนเรื่องศาสนาบางคนเรื่องศาสนาก็เอาเรื่องบาปเรื่องอะไรมาพูดแต่ไม่ได้พูดถึงแก่นอันนี้บอกว่า คุณเป็นมนุษย์เอ้ยคุณเป็นพระเจ้า คุณเป็นยอดมนุษย์คุณเป็นพระเจ้าทุกคำที่ออกจากปากคุณแม่งเหมือนประกาศสิทธิ์ออกจากพระเจ้ามันจะไปสร้างโลกของมันเอง นี่มันอยู่ในตำรา เอ่อตำราของศาสนาที่สำคัญสำคัญ ทุกเล่ม แล้วแต่ว่าเป็นส่วนน้อยที่เขาสอนกันเพราะคนจะไปโฟกัสเรื่องอื่นเรื่องเรื่องที่แบบบาปบุญบาปโน่นบาปนี่อะไรของเขาแต่ประเด็นนี้ผมอยากจะสอนแก่นเลย ถ้าคุณนึกภาพทุกคำพูดที่ออกจากปากคุณแม่งมันไปสร้างอนาคตมันไปสร้างอะไรขึ้นมา คันนี้ อันนี้เนี่ยผมรู้รู้สัจรู้สัจธรรมข้อนี้เพราะเพราะว่าผมระวังตัวนะตั้งแต่เด็กเลยระวังตัวตอนตอนเป็น conductor เนี่ยผมคุณคิดดูอย่างผมจะไปสร้างตัวเป็น conductor ระดับโลกเนี่ย ไม่ไกลไกลเกินฝันนะแต่ว่าผมรู้ว่าถ้าคำพูดของฉัน มัน มันเป็นประกาศสิทธิ์ กูทำได้ ตอนตอนตอนผมไปอเมริกาผมพูดกับตัวเองอ่ะ กูมาที่นี่เพื่อพิชิตอเมริกา ฉันมาเพื่อที่นี่เพื่อพิชิตอเมริกาเลือกคำไหนก็ได้นะถ้าถ้าคำก็คำว่ากูมันโดนใจคุณก็พูดใช้คำนั้นได้ เอ่อขอให้มันโดนใจข้อสำคัญคือคำว่าโดนใจ เวลาคุณโดนใจนี่มันส่งสารอย่างรุนแรงมาให้เหมือนกับคลื่นนี้แม่งแรงมากเลยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นคุณพูดอะไรนะพูด เอาคำที่โดนใจคุณอย่าไปเอาคำที่มันแบบว่าโอ้โหสวยหรูเป็นบทกวีแล้วกูต้องมานั่งจำอ่ะนึกออกป่ะต้องมานั่งนึกไม่ออกด้วยซ้ำอ่ะนี่ข้อนี้ดีมากเลยทิปอันนี้นะ ทิปอันนี้เจ๋งมากเลยคือ อย่าพูดว่าสักวันฉันจะรวย คำว่าสักวันเนี่ยไม่เป็นการดึงดูดเลยว่ามันก็แค่อนาคตเข้าใจว่าคุณไปต่อย้ำว่ามันอนาคต คน winner คนเป็นผู้ชนะไม่พูดคำว่าสักวัน one day one day ฉันจะรวยแล้วไม่ใช้คำว่าจะ I do it now ฉันรวยแล้วเดี๋ยวนี้ ทำงานให้รวยแล้วเดี๋ยวนี้ มองไปรอบๆเหลือเฟือเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะมาสอนในเรื่องของ gratitude เรื่องของการการ เวลาคุณเห็นกตัญญูเห็นคุณค่าเนี่ยคุณได้รับความรวยเดี๋ยวนั้นเลย เดี๋ยวจะมาสอนในข้อสี่นะครับอ่ะมีข้อนี้ที่ต้องบอกกันคำพูดของคุณจะต้องสั้นและตรงประเด็น เวลาคุณพูดอะไรเนี่ย เทรนตัวเองให้เป็นคนพูดสั้นและตรงประเด็นไม่มีคำเหลือเฟือแล้วเวลาคุณพูดกับตัวเองในการในแนวที่ว่าสั่งการอนาคต อย่าให้มีคำเหลือเฟือเพราะคุณจะใช้พลังงาน คุณจะใช้พลังงานไปกับการพยายามจำแล้วบางคนบางคนไปสร้าง affirmation เนี่ยสร้าง self talk ให้ตัวเองเนี่ยผมแล้วผมแนะนำด้วยว่าให้คุณสร้าง self talk ตัวเองคือจริงๆเนี่ยผมก็ให้ตัวอย่าง self talk หรือการพูดกับตัวเองนี่เยอะในใน audio book ชื่อว่าเปลี่ยนวาจาเป็นประกาศสิทธิ์ แล้วเป็นหนังสือเป็นเล่มด้วยเนี่ยสีสีส้มๆอ่ะชื่อว่า ฉันเนรมิตชีวิตเอง ฉันอะไรนะชื่ออะไรอ๋อฉันลิขิตชีวิตเอง มีตัวอย่างของ affirmation แล้วที่บางคนก็เอาไปใช้นะครับเช่น ฉันเป็นเหมือนกษัตริย์ไมดัสจับอะไรก็เป็นทองไปหมดอันนี้หลายคนเอาไปใช้แล้วแบบสร้างธุรกิจสร้างอะไรพอจับทุกอย่างเป็นทองไปหมดนี่ผมก็พูดกับตัวเอง แล้วแล้วมันแต่มันได้ผลกับใครรู้ป่ะคนที่มันโดนใจเรื่องนี้ เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในนั้นมีประมาณร้อยสองร้อยเอ่อ self talk ประโยคเนี่ย อันไหนโดนใจก็เอาไปใช้อันไหนที่คุณมันโดนใจเอ่อที่คุณสามารถสร้างเองได้แล้วมันเอ่อ คุณสามารถสร้างเองได้แล้วโดนใจคุณเนี่ยมันจะได้ผล มากกว่าเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้น มันไม่จำกัดอยู่แค่ร้อยกว่าอันนั้นที่คุณใช้ได้คุณสร้าง affirmation self talk คุณได้เช่น อ่า อย่างเช่นผมพูดผมมักจะพูดอะไรที่ กับตัวเองนะ เตือนตัวเองตลอดย้ำตัวเองตลอดฉันมาที่นี่มาอเมริกาเพื่ออะไรตอนผมไปอเมริกาตอนยี่สิบสามอ่ะฉันฉันมาที่นี่เพื่อพิชิตอเมริกา มันตอกย้ำตัวเองตลอดแล้วมันมันแรงมากซะจนแบบว่าอะไรที่แม่งหลักฐานบ้าบอเข้ามามันจะไม่มันคือพอไปถึงที่นั่นปุ๊บคนจะบอกว่าเฮ้ย ขนาดคนอเมริกันอ่ะเก่งๆฉลาดฉลาด conductor รุ่นพี่ผมจบเยลมา เขาบอกว่าหางานได้มึงก็เก่งแล้วหางานได้ก็เก่งแล้ว หางานได้เขาดีใจกันทั้งประเทศแล้วเขาไม่ใช่มันดีใจกันทั้งครอบครัวแล้ว แต่ผมบอกพออันแบบนี้เข้ามามันมันเนื่องจากภายในมัน strong มากบอกกูมาที่นี่เพื่อพิชิตอเมริกาแกแค่หางานแม่งเรื่องกระจอกใช่ป่ะแต่มันตอกย้ำของเราเนี่ยมันพูดอยู่เสมอมันพูดในใจเสมอแล้วมันพูดแบบโดนใจกูมาที่นี่เพื่อพิชิตแม่งมันดูภาพนึกภาพออกเลยโอ้โหแม่งเป็นคนไทยนึกภาพออกเลยว่าอืมเป็นคนไทยแล้วกูมานี่เหมือนทำทำแบบให้คนไทยภูมิใจกูดูภาพกูแล้วมันดูยิ่งใหญ่นี่มันเป็นภาพเห็นในหัวเลยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องทำงานกระจอกต่ำต้อยกูไม่เอากูมานี่เพื่อพิชิต นี่แหละผมอยากจะให้คุณได้เก็ตข้อนี้ไปเอาสิ่งที่โดนใจคุณแล้วคุณพูดมันบ่อยๆพูดมันแบบมีพลังนะพูดอยู่อยู่อยู่กับ คือคือถ้าคุณมันมาจาก inner ตัวคุณเองนะไม่จะได้ผลมากๆเลยผมมั่นใจเลยไม่ต้องมาเลียนแบบผมคุณเอาแบบที่คุณอยากได้เลยเพราะคุณเป็นพระเจ้าในตัวคุณเองอะมันจะมีสารของคุณเองมันคุณจะรู้ว่าแม่งอะไรโดนใจกูมันคุณจะรู้เพราะแล้วนั้นไม่ต้องเลียนแบบผมไม่จำเป็นเอาแบบที่คุณอยากได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้อิสระคุณว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่คุณอยากได้คุณเอาไปเลยมันไม่มีใครคือพยายามจะไปอยู่ภายใต้กรอบความคิดคนอื่นว่าเขาอยากให้คุณเป็นโน่นอยากให้คุณเป็นนี่อยากให้คุณทำแบบโน้นอยากให้คุณนี้วันๆแม่งฟังพวกนี้แล้วเบื่อวันๆฟังพวกนี้เซ็งหมดเลยอ่ะเข้าใจเปล่าคุณเอาแบบที่คุณอยากได้เลยนี่มันเป็นเหตุผลที่คุณเกิดมาตามจุดประสงค์หัวใจคุณแล้วจักรวาลส่งสารเข้ามาว่าคุณอยากให้คุณทำอะไรเนี่ย ส่งมาผ่านหัวใจคุณไม่ใช่ขยะความคิดคนอื่น เข้าใจไหมหรือขยะปากคนอื่นไม่ใช่หรือความเห็นคนอื่นว่าคุณควรจะเป็นหมอคุณควรจะเป็นวิศวะคุณควรจะเป็นทนายคุณควรจะเป็นอะไรมันเป็นความเห็นของเขาแต่คุณถามใจตัวเองมึงอยากเป็นอะไร โอเค อ่ะเพราะฉะนั้นสรุปคือ อย่า ความพูดของคุณต้องสั้นและตรงประเด็นเพราะคุณจะเสียพลังถ้าคำเยอะเกินไป พลังสมองที่ต้องใช้ในการจะพยายามจำเนี่ยคุณจะต้องใช้พลังถ้าประโยคยาวคุณต้องใช้พลังสมองไปในไปไปในเรื่องของอะไรวะพยายามจำเอ๊ะกูตั้ง affirmation มาอะไรนะเออฉันมาที่นี่ฉันมาที่อเมริกาเพื่อที่จะได้รับจุดประสงค์ของการที่เรียนเก่งแล้วเรียนเก่งเสร็จแล้วฉันจะได้ เหนื่อยไปละลืมไปไปละแต่คุณโฟกัสไปที่ความรู้สึก กูมาที่นี่เพื่อพิชิตจบ นะ คำนี้คำนี้โอเค ไม่ใช่บอกต้องเรียนจบด็อกเตอร์ต้องเรียนโน่นนี่นี่มันมันมันฟังแล้วมันไม่ตื่นเต้นเข้าใจป่ะ มันต้องเอาที่มันตื่นเต้นสมมติด็อกเตอร์ตื่นเต้นโอเคไม่เป็นไรก็คุณก็ใช้มาแล้วกันแต่มันต้องเอาคุณฟังแล้วตื่นเต้นโดนใจนั่นแหละจักรวาลได้รับสาร เข้าใจไหมครับ